สวัสดีผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่น TE สามสิบเจ็ด นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับงาน เอ็น เค นะครับตัวนี้นะครับผม turn มากับคุณลูกค้าวันนี้เลยนะครับถ้าเบิกใหม่วงหนึ่งหลายพันนะนะครับก็งานเคถือว่าเป็นงานที่ยอดนิยมนะครับงานหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ใช้ได้ถามว่าทำไมถึงคิดว่าใช้ได้เพราะว่าผมดูจากรายละเอียดของงาน นะครับก็คือว่าถ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ผมว่าน่าจะมาสักความเหมือนน่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะนะครับโดยประมาณนะคิดว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับผมให้ดูตามขอบ นะครับเห็นไหมครับพวกตัวหนังสือพวกนี้สวยงาม นะครับชัดเจน นะครับหยอดแดงนี่สวยนะ ผมไม่ค่อยเห็นล้อหยอดแดงสวยๆแบบนี้เลย นะครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าเป็นของแท้มันจะเขียน Made in Japan นะครับอันนี้มันจะเป็น Design by Japan นะครับก็คือเป็นงานเทียบ นะครับตัวนี้นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคนะครับอ่าไม่รู้ว่ามีบอกไหมสเปคน่าจะอยู่ที่เพจ นะครับแต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรตัวนี้เดี๋ยวผมแจ้งคร่าวๆก่อนได้อันนี้ขอบสิบแปดนะครับก็ออฟเซ็ตประมาณสัก สามสิบละกันนะครับตัวนี้น่าจะกว้างประมาณแปดนิ้วนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะ นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาที่ร้านเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลย นะครับแปดถึงเก้านิ้วนี่แหละตอนนี้ล้อกว้างอยู่นะครับ เรื่องน้ำหนักนะครับถ้าล้อแท้มันเป็นล้อฟอจะเบาอันนี้น้ำหนักไม่ได้นะครับน้ำหนักปกติ นะครับแต่ว่าได้หน้าตามานะครับ ถ้าตัวนี้พูดถึงราคานะครับถ้าเบิกใหม่ตัวนี้เป็นล้อเทียบวงหนึ่งก็หลายพันนะครับแต่ถ้าวอล้อแท้วงหนึ่งหลายหมื่น นะครับชุดหนึ่งแสนกว่าบาทก็มีนะครับยังไงสนใจงานเทียบแท้นะครับใกล้เคียงนะครับราคาไปได้ราคาสู้ไหวก็ติดต่อมาได้นะครับตัวนี้หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ก็ใส่ได้กับหกรูมาตรฐานทุกคัน นะครับก็เหมือนเดิมนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับก็ร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับแล้วเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ